ขออนุญาตเริ่มเลยก็แล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ พี่กระต่ายเองนะคะ วันนี้ทีม เอ็น สาม เราจะมาติวสอบคันจิกันค่ะ เป็นข้อสอบเก่าปี สองพันสิบสอง เดือนกรกฎาคม ข้อสอบคันจิส่วนที่สองก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ เขาจะสนใจคำศัพท์คำหนึ่งค่ะ เขาจะขีดเส้นใต้เอาไว้ แล้วให้ไปตามหาให้หน่อยว่าคันจิของศัพท์ที่เขาสนใจเนี่ย มันตรงกับ choice ไหน มีเพื่อนตอบว่า choice ที่สามถูกต้อง มาโมรุ มาโมรุที่ใช้คันจิตัวนี้ก็จะมีความหมายได้หลายอย่างนะคะ ก็จะแปลว่ารักษาก็ได้ แต่ไม่ใช่การรักษาโรคนะคะ มันจะเป็นการรักษากฎระเบียบ รักษากฎเกณฑ์ หรือจะแปลว่าปกป้องก็ได้ คุ้มครองก็ได้ หรือจะแปลว่าเคารพก็ได้นะคะ เคารพกฎหมาย เคารพกฎระเบียบแบบนี้เป็นต้นนะคะ choice ที่หนึ่ง ตัดลุออกไปก่อน คันจิตัวนี้มันออกเสียงว่าโฮ หรือโหก็ได้นะคะ มันจะแปลว่าเก็บรักษาเอาไว้ choice ที่สอง เป็นคำกริยาค่ะ อิรุ หรือ อิริมัส อิริมัส ที่แปลว่าต้องการค่ะ choice ที่สี่ โทรุ โทรุ มีหลายความหมายมากเลยค่ะ ขึ้นอยู่กับรูปประโยคที่ศัพท์คำนี้มันไปอยู่ด้วยนะคะ บางประโยคก็จะแปลว่าหยิบ บางประโยคก็จะแปลว่าจับ บางประโยคก็จะแปลว่าได้มา แล้วก็มีคำแปลอีกหลายคำแปลมากเลยค่ะ ขึ้นอยู่กับรูปประโยคอีกทีหนึ่ง จะแปลว่าลาหยุดลาคลอดก็ได้นะคะ โจทย์ข้อที่เก้าเนี่ยเขาบอกว่ายักโซคุมาโมรุโคโตวะไทเซ็ตสึดะ การรักษาสัญญา การรักษานัดหมายน่ะสำคัญ ข้อสิบค่ะ เขาสนใจคำว่าชูคังชิ มีเพื่อนตอบ choice ที่สี่ถูกต้อง ชูคังชิ แปลว่า นิตยสารรายสัปดาห์ โจทย์เขาบอกว่าอิมะโคโนะชูคังชิกะอิจิบังอุเรเตอิรุ ตอนเนี้ยนิตยสารรายสัปดาห์ ฉบับเนี้ยกำลังขายดีที่สุดเลย เราเห็นคันจิตัวสุดท้ายตัวนี้ไหมคะ มันออกเสียงว่าชิ มันคือตัวเดียวกันกับชิของซัตชิอะค่ะ ซัตชิตัวเดียวกันเลยเห็นไหม ข้อที่สิบเอ็ด choice ที่สามมีเพื่อนตอบ choice ที่สามถูกต้อง โซดันใช้คันจิสองตัวนี้เลยค่ะ เขาก็แปลว่าปรึกษาหารือนะคะ โจทย์เขาบอกว่า今日はこれから友達と旅行の相談をしますวันนี้น่ะหลังจากนี้จะปรึกษาเรื่องเที่ยวกับเพื่อนโซดันก็คือการปรึกษาการหารือนะคะ ข้อที่สิบสอง เราก็จะเลือก choice ที่สอง มีเพื่อนเลือก choice ที่สองมานะคะ ถูกต้อง จีชินที่ไม่ใช่แผ่นดินไหวนะคะ มันจะใช้คันจิสองตัวนี้ แปลว่าความมั่นใจหรือว่าความเชื่อมั่นก็ได้นะคะ โจทย์ข้อที่สิบสอง เขาบอกว่าวัตชิวะไทระคุนิวะจิชินกะอาริมัส ฉันน่ะมีความมั่นใจในพละกำลัง ฉันน่ะมีความมั่นใจในสมรรถนะเรี่ยวแรงร่างกายนะคะ ถัดไปข้อที่สิบสาม ข้อนี้เราเห็นคำศัพท์ตัวอักษรสีน้ำเงิน แล้วเราก็มอง choice เร็วๆใช่ไหมคะ เลือกได้เลยก็คือ choice ที่หนึ่ง อาตาตาเมมาชิตะใช้คันจิตัวนี้เลยค่ะ เขาแปลว่าอุ่นอะไรสักอย่าง โจทย์ข้อที่สิบสาม เขาบอกว่าเดนชิเลนจิเดมิรุคุโออาตาตาเมมาชิตะ อุ่นนมด้วยไมโครเวฟ เรามาดู choice อื่นๆกันบ้าง choice ที่สอง ถ้าพี่ตัดฮิรากานะข้างหลังทิ้งไปให้หมด แล้วพี่เติมโอเข้าไปด้านหน้า เขาคือคำว่าอะไรคะ โอยุ โอยุคือน้ำร้อนค่ะ ข้ามลงมา choice ที่สี่ ถ้าพี่ตัดฮิรากานะทิ้งให้หมดเลย แล้วเหลือคันจิตัวเนี้ยตัวเดียว คุ้นๆไหมคะ เขาคือ ถูกต้อง เนสึที่แปลว่าความร้อนก็ได้ หรือจะแปลว่าไข้ก็ได้นะคะ ไข้เวลาที่เราตัวร้อนแล้วเป็นไข้อะค่ะ ส่วนคันจิใน choice ที่สามเราอาจจะไม่ค่อยเคยเจอนะคะ คันจิตัวนี้มัน มีหลายความหมายนะคะ มันจะแปลว่าผลไม้สุกก็ได้ มันจะแปลว่าการไถดิน พรวนดินก็ได้นะคะ เป็นคำศัพท์ในระดับ เอ็น สอง บนๆนิดหนึ่งนะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ เขาสนใจ เกนเรียว ใช้คันจิใน choice ข้อไหน ถูกต้อง เกนเรียว ใช้คันจิใน choice ที่ สาม เกนเรียว ตัวนี้ก็คือวัตถุดิบ หรือจะแปลว่าวัสดุก็ได้นะคะ แปลว่าวัสดุก็ได้ ก็คือ material โจทย์ข้อที่ สิบสี่ เขาบอกว่า โคโนะเซฮินโนะเกนเรียววะสุเบเตยูนิวชิเตอิมัส วัตถุดิบของสินค้าชิ้นนี้ หรือว่าวัสดุของผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้น่ะนำเข้ามาทั้งหมดเลย choice ที่สองกับ choice ที่สี่ ไม่มีความหมาย แต่ choice ที่หนึ่งมีความหมายค่ะ choice ที่หนึ่งคือ ไซเรียว ก็แปลว่าวัตถุดิบเหมือนกันค่ะ หรือจะแปลว่าส่วนผสมก็ได้ ก็คือเป็นวัตถุดิบที่ต้องไปผสมปนเปกับวัตถุดิบชนิดอื่นๆอื่นๆ เพื่อที่จะสร้างออกมาเป็นสินค้าชนิดหนึ่ง วันนี้ขอบคุณทุกคนอีกทีหนึ่งมากๆเลยนะคะ ที่มาอยู่เป็นเพื่อนกัน พรุ่งนี้มาใหม่นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ